ผมจะมาเปลี่ยนโคมไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อย รวมส่งอีกก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมเอาไปเฉี่ยวเก้าอี้ปูนแล้วก็ทำให้ตัวหลอดไฟมันแตกหมด มันแตกแล้วก็มันกรอบหมดแล้วนะครับนะเห็นไหมวิธีการถอดตัวโคมไฟตัวนี้กันนะครับ เอาสกรูตัวนี้ออกแล้วก็ ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ ก็สามารถดึงตัวโคมไฟออกมาได้เลย นี่นะครับ ผมก็ถอดตัวไฟตัดหมอกออกมาจากข้างในนี้นะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่นะ ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ตรงนี้ให้เข้ากับรูตรงนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาใส่หลอดนี้เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปข้างในนะ ใส่จากข้างล่างนี่นะครับ มันจะมีที่ยึดอยู่ตรงนี้กับข้างล่างนะ สกรูยิงจากตรงนี้ การยึดด้านล่างนะครับ มันจะมีตัวน็อตมายึดตรงนี้ เสร็จแล้วผมก็จะใส่หลอดไฟนะ นี่เรามองจากข้างบนนะครับ ก็จะเห็นหลอดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะหลอดหลอดไฟตัดหมอก อันนี้หลอดไฟใหม่นะครับ ส่วนอันนี้หลอดไฟเก่านะครับ หลอดใหม่มันก็จะใสกว่าเยอะนะครับ ใครที่จะสั่งก็คลิกลิงก์ที่ตะกร้าตรงนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ